สวัสดีครับ ยังอยู่กับเสี่ยพิทักษ์ครับ นี่เลยพามาดูอีกคันหนึ่ง
คันนี้ L ห้าศูนย์หนึ่งแปดครับ
L ห้าศูนย์หนึ่งแปด
ตัวนี้รถปี อันนี้รถปีหกหนึ่ง
ปีหกหนึ่ง
ด้านหน้าผ่านหลัง อันนี้เอาไป สามแสนเก้าหมื่นบาท
สามแสนเก้าหมื่นบาท
พร้อมใช้งานครับ
เดี๋ยวมาดูครับการทำงานเลย สามแสนเก้าหมื่นครับดันหน้าผ่านหลัง รถปีหกหนึ่งครับ ก็ถือว่า รถยังใหม่ๆอยู่เลยครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ปลาอยู่นี่เขา คิดอันนี้ยังไงครับ ดินเขาขายยังไงเที่ยวละกี่บาท
เที่ยวละ สองร้อยสี่สิบ
สองร้อยสี่สิบ เอามาดูรถไถครับคลิปนี้พาชมรถไถ เสี่ยพิทักษ์พามาดูถึงหน้างานเลยครับ ปล่อยเหมือนกันคันนี้ สามแสนเก้า L ห้าศูนย์หนึ่งแปด ชุดล่างน่าจะมีเก็บสีนะครับ ชุดดันดินนะ ชุดดันน่าจะเก็บสีครับชุดช่วงล่างนะแต่ว่า กระโปรงกับบังโคลนก็สีเดิมครับล้อสีเดิม เก็บสีแค่ชุดใบดันนะครับ ใครสนใจครับติดต่อมาเลยนะครับดูรถอยู่ที่อำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ สามแสนเก้าหมื่นบาทผ่านหลังก็จะเป็นของ สองสี่หก นะครับเฮฟวี่ ใบดันก็ ตราช้างครับ หนึ่งแปดหก เอฟ
เออเดี๋ยวผมส่งไปเกาหลีไหม
ไปเกาหลีเดี๋ยว
ไปไกลแท้ซื้อในไทยก็พอละ
ส่งไปให้เจ้าของทีเขาเว้ย
พี่ดูชั่วโมงหน่อยครับกี่ชั่วโมงแล้ว
ส่งให้เขาเบิ่งเนี่ย
ขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
ไม่ขึ้นอ่ะ
ไม่ไม่ขึ้น
เอทีว่าผมส่งไปเกาหลีไปให้เจ้าของทีเขาเบิ่ง ฝีมือดีว่ะ เดี๋ยวผมส่งให้เจ้าของทีเขาเบิ่งเหรอ
อ้าว
คนขาไปดิ
เอาแห้งๆครับ สวยเดิม ผ่านหกเฮฟวี่ ยางหลังก็พอใช้ได้ครับ ยางหน้ารู้สึกว่าจะ ใช้ได้อีกสักพักนะเริ่มหมดแล้วครับ เครื่องแห้งๆครับ ชุดนี้ก็ทำสีครับชุดเก็บสีช่วงล่างมาเนี่ยชุดนี้ แต่ว่าอันนี้สีเดิมเดิม ชั่วโมงไม่ขึ้นครับมัน ไม่ขึ้นนะ เบาะขาดหน่อย นี่เดิมครับ โอเคประมาณนี้ สนใจก็ ติดต่อมาตามเบอร์นี้เลยครับ